เขาเรียกอะไรนะอ่าเราไม่ตั้งคำสั่งในเรื่องของ ระบบของบริษัทอะค่ะประมาณนั้นเนาะมันก็จะไม่ save ให้เรานะคะถ้าเราหาไม่เจอนะคะในเมื่อเราทำการโอนเงินเสร็จแล้วเนี่ยค่ะในสลิปที่หน้าสุดท้ายเลยมันจะมีเครื่องหมายอ่าสามเหลี่ยมเอ่ออะไรนะสามเหลี่ยมอะเนาะสามเหลี่ยมอะค่ะอ่ามันเกิดขึ้นคือสัญลักษณ์ของคำว่าแชร์หรือการส่งต่อค่ะตรงนั้นเอาไปส่งฝากใครไว้ก่อนก็ได้หรือง่ายๆเลยนะคะอย่างที่เมื่อคืนวิได้บอกเลยว่าถ้าเราต้องการเก็บข้อมูลที่สำคัญสำคัญต้องการที่จะ present งานหรือมีอะไรที่มันเป็นรายการส่วนตัวของเรานะคะสร้างกลุ่มห้องไลน์ของตัวเองขึ้นมาหนึ่งห้องนะคะสร้างห้องไลน์เลยห้องไลน์ของเรานะคะจะใช้ชื่ออะไรก็ได้แล้วเอาข้อมูลต่างๆไปเก็บไว้ในนั้นนะคะมันจะได้ไม่ผสมผสานปนเปกับข้อมูลในส่วนอื่นนะคะที่มันสัพเพเหระมันเนื้อหาสำคัญหรือข้อความสำคัญสำคัญรูปภาพที่เราต้องใช้ทำงานตลอดเวลาจะอยู่ในห้องส่วนตัวเราอีกห้องหนึ่งนะคะถ้าเราทำห้องส่วนตัวแล้วเรามีการโอนสลิปโอนเงินนะคะเราก็แชร์มาเก็บไว้ในห้องนี้นะคะเพราะเวลาส่งงานเนี่ยเราจะได้เอาสลิปที่เราเป็นตัวจริงเนี่ยค่ะส่งนะคะบางคนเนี่ยค่ะคือเราเข้าใจความรู้สึกเนาะเพราะถ้าแชทมายังไงมันก็ชัดนั่นแหละค่ะแต่ระบบคอมพิวเตอร์เราไม่รู้ว่าเขาอะเซตระบบงานไว้ยังไงผิดนิดผิดหน่อยพลาดนิดพลาดพลาดหน่อยมัน reject ของเราออกก็คือไม่อนุมัติให้เราเราเป็นคนที่นั่งอยู่ต้นทางอะค่ะเราเชื่อมันถูกแล้วชัดแล้วเราส่งไปแต่ปรากฏว่าไปปลายทางเขาไม่ตอบรับแล้วเขา อ่าเขาเรียกว่าถ้าพูดภาษาบ้านเราหยาบๆก็คือถีบกลับมาแล้วไม่ยอมแจ้งเราอะค่ะประมาณนี้เนาะจริงๆแล้วนะในส่วนตรงนี้ถ้าเราทำไม่ผ่านเนี่ยเจ้าหน้าที่มีอีเมลของแต่ละคนอยู่แล้วก็น่าจะตอบกลับส่งกลับมาเหมือนกันในในข้อความส่วนหนึ่งชีวิตบอกว่าถ้าทำรายการไม่ผ่านนะคะเขาจะแจ้งมาทางเมลบอกว่ารูป เค วาย ซี ไม่ผ่านทำใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะแต่เนี่ยตอนนี้ไม่มีแจ้งนะคะพอไม่แจ้งเราก็ไม่รู้ว่ามันผิดพลาดกันตรงไหนหรือยังไงนะคะเดี๋ยวมีโอกาสเราจะได้นั่งคุยกับผู้บริหารอีกทีหนึ่งนะคะในส่วนตรงนี้แต่ช่วงนี้นะคะขอให้ทุกท่านเนี่ยค่ะคนเก่านะคะกลับไปดูในส่วนของ เค วาย ซี ถ้านึกออกบอกได้เฮ้ยเราทำ เค วาย ซี ถูกต้องไหมอ่าโทรไปหรือส่งไลน์ไปถามแอดมินก็ได้ค่ะว่าเนี่ยพี่ได้ทำ เค วาย ซี ไปอย่างเงี้ยอ่าผ่านไหมอนุมัติได้ไหมหรือถ้าพี่จะอัปเกรดครั้งต่อไปเนี่ยพี่ต้องทำใหม่หรือเปล่าอะไรก็คุยไปอย่างเงี้ยค่ะเนาะแล้วก็ถ้ายังไงนะคะถ้ามันไม่ผ่านพี่รบกวนน้องอ่า ใส่รูปภาพ เค วาย ซี ให้พี่ด้วยเพราะช่องที่พี่จะกรอกมันไม่มีอันนี้คือสิ่งที่วิทำอยู่ก็คือถ้าถ้าใครที่เจ้าหน้าที่บอกว่าให้ทำ เค วาย ซี ใหม่แต่เราเข้าไปในในระบบของสมาชิกมันไม่มีช่องให้เราไปใส่ เค วาย ซี นะคะเราก็จะบอกเข้าไปว่าช่วยทำให้ด้วยนะคะก็จะมีน้องรู้สึกจะเป็นแอดมินผู้ชายนะคะเขาบอกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทำให้แป๊บนึงพอทำเสร็จเขาบอกว่าเรียบร้อยแล้วนะคะทำการอัปเกรดได้เลยก็จะแจ้งเรานะคะเพราะในตรงนี้คือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราเรามองข้ามไม่ได้เลยนะคะการทำ เค วาย ซี จบแล้วจบเลยสำเร็จแล้วสำเร็จเลยนะคะเพราะว่าคนที่ นะคะที่สมัครใหม่ร่วมทุนใหม่ถ้าไม่มีการทำให้ถูกต้องหรือไม่มีการยืนยันอีเมลนะคะอย่างที่พี่วิสิตบอกก็พอถึงเวลาวันที่เงินปันผลออกท่านจะไม่ได้รับและที่สำคัญนะคะที่สำคัญคือผู้แนะนำนั่นแหละค่ะจะไม่ได้ในส่วนของค่าหยาดเหงื่อแรงงานหรือค่าน้ำมันรถที่เป็นนั่งคุยกันนะคะเพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถที่จะคำนวณในส่วนของค่าคอมมิชชั่นให้กับท่านได้นะคะค่าแนะนำก็จะไม่ออกถ้ามีการ balance ฝั่งอ่อนนะคะก็ไม่สามารถที่จะมาคำนวณจ่ายในวันรุ่งขึ้นให้กับท่านได้มันจะทำให้เสียโอกาสกับทุกๆคนนะคะเสียโอกาสทั้งผู้ที่ร่วมทุนเสียโอกาสทั้งผู้ที่แนะนำด้วยนะคะอันนี้คือข้อความข้อมูลสำคัญเลยนะคะเพราะว่าเบี้ยได้แจ้งซ้ำไปหลายๆท่านบางท่านเนี่ยค่ะทำงานตั้งแต่ตอนเที่ยงคีย์งานให้แล้วดึกแล้วยังไม่มีการยืนยันนะคะเราก็ต้องแคปหน้าจอส่งกลับไปว่ารบกวนยืนยันอีเมลด้วยนะคะถ้าอย่างนั้นมันจะไม่สมบูรณ์นะคะปรากฏว่าเช้าเขาก็มีการยืนยันกันอะไรประมาณนี้เพราะบางท่านเนี่ยค่ะคือลืมนะคะเราไม่ว่ากันหรอกว่ามัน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 อาจจะทำนู่นนี่นั่นแล้วก็เอ้ยลืมกลับมามองในส่วนของที่ที่ที่ต้องทำอะค่ะประมาณนั้นนะคะงั้นเราก็กลับมาทบทวนกันอีกรอบหลังจากที่เราทำรายการเสร็จแล้วนะคะในส่วนของตรงตรงเรื่องของการยืนยันเนี่ยค่ะวิต้องขอย้ำทุกวันทุกวันนะคะเพราะว่าหลายๆท่านที่เข้ามาใหม่อาจจะยังไม่เคยประสบพบเจอกับปัญหาเหล่านี้นะคะอันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะในส่วนของการดำเนินการของบริษัทเพราะมีการทำอย่างถูกต้องตามกฎหมายลิงก์ข้อมูลกับกรมสรรพากรแล้วก็ธนาคารนะคะเพราะฉะนั้นเอกสารหลักฐานสำคัญต่างๆนะคะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าอ่าเอาบัตรประชาชนไปจะทำนู่นนี่นั่นหรือบัญชีธนาคารที่ให้มาแล้วมันจะเงินในบัญชีหายตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราทำธุรกรรมกับใครไม่ใช่เขาเดินไปขอเอกสารที่บ้านไม่ใช่ว่าเขาเดินไปเพื่อเอาเอกสารหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชนหน้าบุ๊กแบงค์ไปทำอะไรกันก็ไม่รู้เหตุการณ์เหล่านี้นั่นคือกลุ่มของมิจฉาชีพแต่บริษัท Northern Royal เป็นบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและมีการเพิ่มทุนทะเบียนอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วเป้าหมายใหญ่คือไม่ได้หยุดอยู่ที่ร้อยล้านหรือสองร้อยล้านอย่างที่ท่าน ซี อี โอ และท่าน อาร์ เอ็ม ดี ได้แจ้งเมื่อสักครู่ว่าเป้าหมายจริงๆบริษัทต้องการใช้ทุนจดทะเบียนถึงห้าร้อยล้านนะคะทำไมถึงเป็นห้าร้อยล้านอันนี้ล่ะค่ะคือจุดไคลแม็กซ์ของ Northern Royal นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้ามาอยู่ที่ Northern Royal ถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีสุดๆนะคะที่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีโอกาสถือครองทรัพย์สินที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะเมื่อก่อนนะคะคนรวยเท่านั้นถึงจะมีโอกาสถือครองทรัพย์สินชิ้นนี้แต่ณเวลานี้พวกเรานะคะชาวบ้านชาวไร่ชาวนา ไม่มีอาชีพไม่มีการศึกษาไม่มีความรู้นะคะแล้วก็ไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการเล่นแร่แปรธาตุด้วยตัวเงินแต่พวกเราณเวลานี้โอกาสตรงนี้มาถึงแล้วค่ะโอกาสที่พวกเราจะได้ถือครองนะคะที่เรียกว่าสามารถที่จะเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานเราในอนาคตได้เลยนี่อันนี้คือเป้าหมายหลักที่บริษัทต้องการจะทำ ในอีกไม่นานเนี่ยค่ะเราจะได้เจอกันนะคะว่าเหตุการณ์เนี้ยหรือ หรือโปรเจกต์หรือโครงงานที่เขาวางเอาไว้หรือโรดแมพที่เขากำหนดกันขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นไปตามนี้จริงหรือเปล่าแต่ที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นแล้วว่าครั้งแรกจดทุนทะเบียนแค่ร้อยล้านเดียวเท่านั้นนะคะอีกสามเดือนจดเป็นสามล้านนะคะแล้วก็เดือนที่ห้าจดเป็นสิบสามล้านนี่คืออะไรนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะอีกแค่เจ็ดเดือนนะคะจากห้าเดือนมาอีกสองเดือนรวมได้เป็นเจ็ดเดือนทุนจดทะเบียนเพิ่มมาเป็นร้อยล้านโดยใช้เงินสดนะคะไม่ใช่ว่าจดหุ้นลมนะคะเพราะในส่วนของตรงนี้ถือว่าบริษัทมีฐานของความมั่นคงมากพอสมควรเพราะฉะนั้นท่านใดนะคะที่มีเพื่อนร่วมทุนที่ยังไม่มีโอกาสเข้ามาร่วมรับฟังข้อมูลนะคะก็ถึงเวลานะคะสองทุ่มก็เชิญเชิญกันเข้ามาแล้วก็เรียกเรียกกันมานะคะสะกิดกันเข้ามาไม่เสียไม่เหนือบากกว่าแรงนะคะเพราะตรงนี้เราไม่ต้องแบกไม่ต้องหามนะคะเราไม่ต้องลงทุนเราไม่ต้องออกเหงื่อนะคะแค่สละเวลาอันมีค่าละสายตาจากจอทีวีนะคะอ่าเอาหูที่เราฟังเพลงหรือเอาหูที่ฟังละครเอาตาที่ดูทีวีดูละครตรงนั้นนะคะมานั่งจอหน้า รอหน้าจอโทรศัพท์แล้วก็ฟังข้อมูลที่จะพลิกชีวิตให้กับพวกเรานะคะงั้นในส่วนของ คืนนี้นะคะมีท่านใดวันนี้ที่ได้ทำรายการนะคะและยังติดขัดในเรื่องของส่วนไหนบ้างอ่าเปิดไมค์พูดคุยกันได้เลยค่ะ
น้องเอ็ดเอ็ดเดอร์เอ็ด
วันนี้มีท่านใดที่ได้ทำรายการไปมั่งคะ
เอ็ด
ยังมีตกค้างในส่วนไหนบ้างไหมเอ่ย
กับเรา
ของของคุณวิเชียรเรียบร้อยนะคะของพี่เพชรดารินไม่แน่ใจว่าเรียบร้อยหรือยังเพราะวิคีก่อนก่อนที่จะมีการประชุมเดี๋ยวอีกสักครู่จะเข้าไปดูให้นะคะพี่นะคะ อ่ามีท่านใดบ้างเอ่ย ค่ะพี่ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
เรียบร้อยครับผม
อ่าพี่พี่จะถามอะไร
อ๋อของ อาจารย์อ่าของอาจารย์ทศเรียบร้อยนะคะ
พี่จะถามอะไรไหม ผมจะเปิดไมค์ให้
และมีท่านไหนอีกไหมคะ
ร้อยครับผม
เชิญ
ค่ะ
ครับเปิดแล้วครับเปิดแล้ว
ของวิเชียรก็เรียบร้อยเนาะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะโค้ช
ครับ
เชิญเลย
เชิญครับพี่ณภัทรพี่ณภัทรเชิญเลยครับ
ค่ะ
คุณณภัทรครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับ
ทำทำรายการไปนานหรือยังคะ
เสียงไม่ชัด
ธนพัฒน์ทำรายการไปนานหรือยังคะ
ได้ยินครับได้ยิน
ถ้าถ้าน้องนอนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวก็แจ้งไปทางข้อความอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ารบกวนยืนยันอีเมลให้ด้วยนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมครับ อืม
ค่ะ ค่ะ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 ขอบคุณมากค่ะท่านณภัทรค่ะ
ขออนุญาตออกก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะได้ค่ะพี่ประยงเชิญค่ะได้พักผ่อนกันนะคะถ้าไม่มีท่านใดนะคะมีคำถามหรืออยากจะแบ่งปันนะคะในส่วนของข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะคะตอนนี้ก็จะสี่ทุ่มแล้วเนาะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะขออนุญาตปิดการประชุมแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
โอ้โหเราเพิ่งรู้
ขอบคุณค่ะ
เพิ่งรู้ว่าเขายังประชุมกันอยู่โอ้โห
ขอบคุณ ท่านนอนหลับฝันดีนะคะพรุ่งนี้ขึ้นมารับตังกันรัวๆนะคะในส่วนของ Northern Royal
น้องชมพู่มีอะไรเชิญนะ
มีการแบ่งปันนะคะใน
เชิญ